มีคนอุดหนุนจุนเจือมันอยู่ นะชมใช่ไหมคะนะครับคุณปอชมใช่ไหมคะนะ นะคุณจีเจนะครับแอบไปหาหน้ากากขาวนะครับนะครับว่า อิ้วนะครับเมื่อกี้นะครับผมเข้าไปดูนะครับเห็นจีเจอยู่ที่หน้ากากขาวครับลุงมงคลนะครับงั้นก็ดีดหำทั้งสองคนเลยนะครับนะ ดีดหำทั้งหนึ่งตะวันทั้งนะครับทั้งจีเจเลย นะคุณอัชรานะครับบ้านสวนสวัสดีค่ะแม่วิไลวังมนธรรมวงศานะครับแม่วิไลทานข้าวเที่ยงหรือยังครับวันนี้ตำบักหุงหรือเปล่านะ บักหุงหรือมะละกอสดเนี่ยนะครับบักหุงหรือมะละกอสดเนี่ยเป็นนะครับเป็นพืชสมุนไพรนะครับนะเป็นพืชสมุนไพรที่ร่างกายต้องการนะครับบักหุงหรือมะละกอสดเนี่ยนะครับ เป็นพืชสมุนไพรที่ร่างกายต้องการเป็นอย่างมากนะครับนะครับอย่าลืมกินนะครับตำบักหุงกันนะครับนะตำบักหุงอย่าลืมกินนะกินบ่อยๆนะดีครับ นะ เคยกินบ่อยๆร่างกายต้องการนะครับร่างกายต้องการบักหุงสดนะครับ <coughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ค่ะไม่แอบหนูรักลุงมงคลคนเดียวลุงมงคลค่ะ หนูไปที่ไหนไม่ไหวแล้วนะคะสองเป๊กละค่าลุงมงคลว่า นะครับ ฝรั่งมันหัวเราะหนู ว่าหนูคออ่อนแค่สองเป๊กค่ะนะครับ <laughs> นะครับเอาละครับเนาะอย่าก้าวขาไปไหนนะเดี๋ยวล้มนะครับนะหนูพยายามไปแล้วครับมันลุกไม่ไหวนะครับเดินหน้าสองก้าวถอยหลังสามก้าวนะครับหนูขี้เกียจเดินแล้วก็เลยไม่ไปไหนค่ะลุงมงคล คุณตะวันนะครับแอบไปคนเดียวค่ะนะครับนะมาใส่ลายป้ายสีหนูนะครับแตงโมพาตะวันหนึ่งตะวันอ่ะอุ้ยนะครับคุณเจจีนะอย่างนั้นเลยเหรอนะครับว่า นี่นะครับเลยก็ไปอาบน้ำมาแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับหนูเอาลงเข้าไปดูด้วยนะครับลุงมงคลเห็นไหมไม่เห็นนะครับนะครับมันเต็มจอไปหมดจะไปเห็นได้ยังไงล่ะแม่คุณดูหัวเอ้ยนะครับเอาไปไว้ใกล้ขนาดนั้นนะครับ นะครับมันเต็มจอเปี้ยไปหมดเลยนะครับไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะ นะครับโอ้นะครับพูดตามความรู้สึกนะครับค่าน้อยมีค่านะครับชมฟ้าใสนะครับนะครับปรวิทย์นะครับ <laughs> สองขวดค่ะลุงมงคลขานะครับนะโอ้นะครับตายแล้วลุงมงคล นะครับทำไมโลกนี้มันหมุนได้ขนาดนี้นะ นะครับหนูเพิ่งจะรู้นะครับโลกของเรามันก็หมุนนะครับลุงมงคลนะ เอาตายแล้วนะครับนะ ไม่ได้หมุนมา2 ปีนะครับปีนี้ไม่รอดค่ะ หนึ่งตะวันปรวิทย์นะครับแตงโมแตงโมแตงโมนะครับนะดีเจคูโกนะ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่อง อะไรนะครับเนาะเรื่องของจำเลยนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับเนาะวันนี้ก็มีแค่นี้เดี๋ยวนะครับเราโหลไปบ้านนะครับหน้ากากขาวกันนะครับนะเดี๋ยวโหลไปบ้านหน้ากากขาวนะครับไปฟังข้อมูลดีๆงามๆนะครับสวยๆหล่อๆนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านหน้ากากขาวนะครับนะ คุณลุงนี่นะครับซักแท้ๆเลยว่า อิ้วนะ นะครับโอ้นะครับรถสตูเลยแอดแตงโมสวัสดีนะครับน้องวาไรตี้นะครับอาชลาอาจารย์นะครับนะเมื่อกี้นะถามจริงๆนะลุงมงคลไม่เห็นอาชลาจริงๆเหรอคะนะครับว่า อิ้วนะครับไม่บอกนะครับ ขอบคุณครับลุงหนึ่งตะวันนะครับมาแล้วนะครับสุรวิทย์ตามค่านะครับขอบคุณทุกคนนะครับคุณวริดาโอภาสทองฉายนะครับกดหัวใจ3ดวงนะครับสุวิทย์ราศีวงศ์ตามครับนะครับนะขอบคุณมากนะครับโอเพชรนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับบอกว่าวริดาหัวใจ3ดวงนะเดี๋ยวก็นะครับอพยพนะครับไปเกาะนะครับหน้ากากขาวขาวขาว นะครับไปบ้านหน้ากากขาวกันครับ อย่าลืมนะ ทุกท่านสวัสดี กลัวมือฟ้าลายสั่นอันนะครับนะสวัสดีครับ